ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับ Bangkok Write Fair หรืองานเจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศที่กรุงเทพมหานครณงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งนี้นะครับก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างมากนะครับรวมถึงความเข้าร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุ <laughs> ฉุกเฉินแผ่นดินไหวนะครับก็ยังกลับมาดำเนินการต่อได้อย่างเป็นปกตินะครับผู้เข้าร่วมงานทั้งฝ่ายต่างประเทศ แล้วก็ฝ่ายไทยนะครับเข้ามาร่วมกันอย่างหนาแน่น แล้วก็จะเกิดมูลค่าการซื้อขายลิขสิทธิ์จำนวนมหาศาลเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ
เราจะต่อยอดจากงานนี้ยังไงบ้าง
ครับภายหลังจากงานนี้นะครับเราตั้งเป้าหมายว่าในงานจัดงานครั้งหน้านะครับเราจะขยายพื้นที่นะครับรวมถึงจะมีผู้เข้าร่วมงานจากต่างประเทศมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเราจะกลายเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์หนังสือไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์หนังสือเพื่อไปตีพิมพ์ หรือว่าการดัดแปลงหนังสือนะครับให้เป็นสื่ออื่นๆครับ
ความสำเร็จนี้การเป็นศูนย์กลางนี้ตอนนี้เราเป็นหรือยังคะ
ผมคิดว่าที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้มีทิศทางหรือเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแต่หลังจากการจัดงานในปีที่แล้วนะครับรวมถึงมาถึงในการจัดงานในปีนี้นะครับเป้าหมายเรามีความชัดเจนมากขึ้นว่าอย่างน้อยตอนนี้เราเป็นศูนย์กลางที่ของการซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์หนังสือในอาเซียน และเราตั้งเป้าหมายว่าภายใน 5 ปี เราจะเป็นศูนย์กลางหนึ่งในการซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์ของเอเชียนะครับทั่วเอเชียเลยนะครับแล้วก็คิดว่าภายใน 10 ปีเนี่ยเราจะเป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งของการซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์หนังสือในระดับโลกให้ได้ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ครับเพราะว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวและการพักผ่อนของประเทศของนานาประเทศที่อยากมาท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับเรามีหน้าที่ว่าให้เหตุผลให้เขาสามารถมาเมืองไทยได้ เพื่อทำธุรกิจเพื่อเจรจาธุรกิจ และหลังจากนั้นเขายังสามารถท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยผ่านทางหนังสือนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของประเทศไทยครับ